กัน กินข้าวแลงนำแม่หงวนเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวแลงมื้อนี้อ่อม แม่หงวนก็สินอนดึกอีกเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กว่าจะเสร็จ อ่อมปู ผักกาดเขียวน้อย ผักกาดหินเพิ่นก็เอิ้น นี่ก็ผักชีลาว อันนี้ก็ผักเกี่ยวกับในน้าแหละก็จะมีปูขอนเด้ ไม่แม่นปลาขอนเด้ปูขอน ตำปูอ่อมเด้อจ้าพี่น้อง ผักกะหลายๆอันนี้ก็เป็นผัก กระเดา กวางตุ้ง บรรยายไปน้ำพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยจ้ะ ก็จะตำปูไปนะเรียกตามใจชอบด้วยกิน ใส่อ่อมปู ตำปูอ่อมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ผักสะเดากินกับราบปูนี่มันนี่แมงวันก็ กำลัง กุละผัก มีผักหลายอย่าง ฝั่งทางนี้ก็เป็นคะน้า อันนี้ก็เป็นผัก ผักกาดเขียวน้อยผักฮ่องเต้นี่ผักกาดฮ่องเต้ ผักฮ่องเต้นี่ผักกาดฮ่องเต้ เตาไม่ขม ผักซีลาว ผักกาดหิน ใส่กับมันบวบหอมเนาะ ผักฮ่องเต้นี่ผักกาดฮ่องเต้ ตำปูอ่อมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นเตาไม่ขม ผักซีลาว ผักกาดหิน บุ้ง ผักบุ้งก็กินกับ แจ่วฮอนหรือหมูกระทะ ต่างๆโน้นก็จะเป็นกลวงตุ้ง ที่ปลูกอยู่ที่สวน ที่ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันนี่แหละ ตำปูอ่อมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นกับปูนา หรือลาบกับปูนาจะทำสองเมนูเด้ทั้งลาบทั้งอ่อม ลาบปู กินกับสันกับปูนา หรือลาบกับปูนาจะทำสองเมนูเด้ทั้งลาบทั้งอ่อม ลาบปู กินกับสน้ำนี่นี่ตำปูนี่ ตำปูนาอ่อม มักอ่อมใส่ผักหลายๆ เตาไม่ขม ผักซีลาว ผักกาดหิน ผลประดิษฐ์ของแม่หวาน เก็บออกมาสดๆจากสวนอันนี้ก็จะตำปู ผลประดิษฐ์ของแม่หวาน เก็บออกมาสดๆจากสวนอันนี้ก็จะตำปู ผลประดิษฐ์ของแม่หวาน เก็บออกมาสดๆจากสวนอันนี้ก็จะตำปู กับอัน ลาบอีปูเด้ มื้อนี้ก็สิลาบปู ครึ่งหนึ่งก็อ้อมครึ่งหนึ่ง กวางตุ้ง บรรยายไปน้ำพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยจ้ะ ก็จะตำปูไปนะ กินแรงก่อนมัน นี่ ผักแมงวันที่ปลูกอยู่ไฮ อย่าง ฝั่งทางนี้ก็เป็นคะน้า อันนี้ก็เป็นผัก ผักกาดเจียวน้อย เกี่ยวกับในน้าแหละก็จะมีปูขอนเลย ไม่เป็นปลาขอนเลยปูขอน ผลประดิษฐ์ของแม่หวาน เก็บออกมาสดๆจากสวนอันนี้ก็จะตำปู บุ้ง ผักบุ้งก็กินกับ แจ่วฮอนหรือหมูกระทะ ทางทางโน้นก็จะเป็นกลวงตุ้ง ผักกะลายด้วยผัก ผักเยอะ ผักก็เยอะ มักผักหยังกะ ตำปูอ้อมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ผักกะลายด้วยผัก ผักเยอะ ผักก็เยอะ มักผักหยังกะผักอัน สะเดาหวายสะเดาหวายสะเดาบ่ขมสะเดามันนี่พี่น้อง เข้ากันกับ ตำบุกอ้อมกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อาหารบ้านบ้าน หลังจาก เก็บเก็บกับปูนามาตำอ้อมใส่ผักหลายๆใส่ผักเยอะๆ ผักฮ่องเต้นี่ผักกาดฮ่องเต้ บุ้ง ผักบุ้งก็กินกับ แจ่วฮอนหรือหมูกระทะ ทางทางโน้นก็จะเป็นกลวงตุ้ง ตำปูอ้อมเด้อจ้า พี่น้อง ผักกะหลายๆอันนี้ก็เป็นผัก กระเดาผักอัน สะเดาหวายสะเดาหวายสะเดาบ่ขมสะเดามันนี่พี่น้อง เข้ากัน ใส่กับมันบวบหอมเนาะ ผักกาดเขียวน้อย ผักกาดหินมันก็เอิ้น นี่ก็ผักซีลาว อันนี้ก็ผัก กวางตุ้ง บรรยายไปน้ำพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยจ้ะ ก็จะตำปูไปนะ ตำปูอ้อมกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ อาหารบ้านบ้าน หลังจาก เก็บอัน ลาบอีปูเด้ มื้อนี้ก็สิลาบปู ครึ่งหนึ่งก็อ้อมครึ่งหนึ่ง ผักอัน สะเดาหวายสะเดาหวายสะเดาบ่ขมสะเดามันนี่พี่น้อง เข้ากัน ผักกาดเขียวน้อย ผักกาดหินมันก็เอิ้น นี่ก็ผักซีลาว อันนี้ก็ผักที่ปลูกอยู่ที่สวน ที่ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันนี่แหละ ปูตำปูอ่อมก่อนจ้า มื้อนี้ก็สิอ่อมปูอีกเด้อ ผักฮ่องเต้นี่ผักกาดฮ่องเต้ สะเดาหวาย ดอกสะเดาหวาย สะเดาบ่ขม หวังว่าคงจะได้เจอกันอีกนะคะสวัสดีจ้า ที่ปลูกอยู่ที่สวน ที่ถ่ายทำคลิปให้เพื่อนๆชมกันนี่แหละ อ้ามนี่นี่ตำปูนี่ ตำปูหน้าออม มักออมใส่ผักหลายๆ ออมใส่ผัก ส่วนลาบกับปูก็จะกินกับผักกระเดาหวาย ผักกระเดาปะขม ผักกระดับอัน ลาบอีปูเด้ มื้อนี้ก็สิลาบปู ครึ่งหนึ่งก็อ้อมครึ่งหนึ่ง อ้อมใส่ผัก ส่วนลาบกับปูก็จะกินกับผักกระเดาหวาย ผักกระเดาปะขม ผักกระเดาไม่ขม ผักซีลาว ผักกาดหิน กับอัน ลาบอีปูเด้ มื้อนี้ก็สิลาบปู ครึ่งหนึ่งก็อ้อมครึ่งหนึ่ง อย่าง ฝั่งทางนี้ก็เป็นคะน้า อันนี้ก็เป็นผัก ผักกาดเขียวน้อย ผักสะเดากินกับราบปูนี่มันนี่แมงวันก็ กำลัง กุละผัก มีผักไร กวางตุ้ง บรรยายไปน้ำพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยจ้ะ ก็จะตำปูไปนะ ผักกะลายด้วยผัก ผักเยอะ ผักก็เยอะ มักผักหยังกับ กวางตุ้ง บรรยายไปน้ำพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆไปด้วยจ้ะ ก็จะตำปูไปนะ ผัดจะน้ำมันหอยกระแสบ ผลผลิตออกจากสวนสดๆ ผักบุ้งจ้าผักเจียวเขาในน้าแล้วก็จะมีปูขอนเลย